สวัสดีครับวันนี้นะครับช่างส้วมในตำนานครับจากคลินิกห้องน้ำแล้วก็ช่อง YouTube นะหมอส้วมรักษาส้วมทุกอาการวันนี้นะเราเข้าดำเนินงานรื้อถอนตรวจเช็คนะเพื่อแก้ไขปัญหานะปัญหาที่ลูกค้าเจอคือชักโครกกดไม่ค่อยลงนะลงเป็นบางครั้งถ้ามีปฏิกูลที่เป็นก้อนแข็งจะไม่ค่อยลงนะโอเคเคสนี้นะเราสันนิษฐานไว้ได้เลยนะครับว่าระยะท่อน้ำทิ้งนะไม่ได้ 30.5 นะแล้วมันวางไม่ตรง center ทำให้เดือยเซรามิกไปขี่บนขอบปูนนะหรือไม่ก็มีการผ่าสกัดพื้นนะแล้วก็ slope มันไม่ได้ทำไว้ตื้นเกินนะเลยทำให้เจอปัญหากดไม่ค่อยลงเดี๋ยวเราจะรื้อออกมาแล้วตรวจเช็คดูว่าอาการสาเหตุเป็นแบบไหนยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โมเกน โอเคนะฮะหลังจากที่เรารื้อโถมาก็เป็นอย่างที่เราสันนิษฐานไว้นะว่าระยะท่อน้ำทิ้งนะมันไม่ถึง 30.5 นี่ให้สังเกตอันนี้ผนัง การเช็คท่อน้ำทิ้งคือให้วัดจากผนังถึงจุดศูนย์กลางนะหรือว่า center ท่อ4นิ้วนะเคสนี้นะระยะมันอยู่ที่26 เซนนะหายไปประมาณ 5-6 เซนพอหายไป 5-6 เซนเนี่ย เวลาวางชักโครกไปนะสิ่งที่เดือยเซรามิกมันต้องการคือนี่ 30.5 เวลาวางไปเนี่ยเดือยมันจะขี่เห็นนะอย่างที่ผมบอกคือมันจะขี่อยู่บนขอบกระเบื้องทำให้กดไม่ค่อยลงนะแล้วก็จะสังเกตคราบสีน้ำตาลนี่คือคราบปฏิกูลคราบน้ำที่มัน รั่วขอบนะก็คือนี่คือสาเหตุทำให้กดไม่ค่อยลงนะเดี๋ยวเบื้องต้นเราจะทำการผ่าสกัดพื้นใส่ท่อเยื้องแก้ไขนะเพื่อให้มันได้ระยะ 30.5 นะแล้วก็ทำกันซึมใส่ตัวประเกนกันกลิ่นติดตั้งกลับก็จบปัญหาชักโครกกดไม่ลงได้แบบ 100% แน่นอนนะครับเดี๋ยวจะพามาดูว่าตอนที่เราผ่าสกัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะหน้างานจะเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ชักโครกนะของโมเกนชิ้นเดียวระบบไซฟอนเจ็ตนะเป็นแบบเดือยเซรามิกลงพื้นนะลักษณะแบบนี้นะ เดือยเซรามิกลงพื้นนะมีความจำเป็นมากนะที่จะต้อง ให้ระยะท่อเนี่ยได้มาตรฐานสำหรับการติดตั้งที่ 30.5 นะก็คือถ้ามันไม่ได้เนี่ยอย่างที่บอกคือมันจะไปขี่อยู่บนขอบปูนนะทำให้ รูเดือยเนี่ยมันถูกขี่แบบนี้มันก็จะทำให้กดไม่ค่อยลงนะฮะแล้วก็ ต้องได้ 30 แล้วก็ต้องทำให้มัน มาตรฐานนะสำหรับการติดตั้งของแบบรุ่นนี้จริงๆนะฮะก็จะจบปัญหา ที่เจอได้แบบถาวรแน่นอนเดี๋ยวผมจะผ่าสกัดพื้นนะฮะใส่เยื้องสูงแล้วก็ติดตั้งกลับเข้าไปเดี๋ยวมาดูกันตอนที่เราผ่าสกัดเสร็จแล้วเป็นแบบไหนยังไงนะครับโอเคนะฮะหลังจากที่เรารู้ปัญหานะฮะว่าระยะท่อน้ำทิ้งนะฮะมันไม่ถึง 30.5 นะก็ดูอีกรอบนึงก็อยู่ที่ 26 เซนนะฮะ26 25 เซนครึ่งถึง 26 เซนหายไปประมาณ 5-6 เซนนะ พอ 5-6 เซนถ้าไม่มีการแก้ไข เดือยเซรามิกมันก็จะมาขี่อยู่ขอบปูนตรงนี้นะทำให้กดฝักไม่ค่อยลงนะคราวนี้เราแก้ไขด้วยการใส่ท่อเยื้องตัวนี้อันนี้ขนาด 5 เซนนะวิธีการก็ใส่นี้เข้าไป ใส่ไปแบบนี้นะแล้วก็มาเช็คระยะท่อ จากผนังถึงจุดศูนย์กลาง นะฮะมันก็จะได้ที่ 30 31 เซนพอดีเป๊ะนะฮะ ก็จะจบปัญหาเรื่องระยะท่อทิ้งไม่ถึง 30.5 จบปัญหาน้ำรั่วขอบโถแล้วก็กดไม่ลงนะฮะก็ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการผ่าสกัดเพื่อที่จะฝังท่อตัวนี้ลงไปที่พื้นแล้วก็ ทำกันซึมด้วย water plug นะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ ผ่าสกัดพื้นเรียบร้อยนะฮะก็ทำกันซึมเรียบร้อยแล้วนะฮะ รอยผ่ารอยสกัดเราทำกันซึมด้วยตัว water plug แบบนี้นะฮะแล้วก็ใส่ท่อเยื้องตัวนี้เข้าไปแบบนี้ จะสังเกตนะฮะเราจะทำให้ปลายบนสุดของท่อเนี่ยเสมอพื้นกระเบื้องแบบนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็มาเช็คระยะนะฮะเดิมเนี่ยมันอยู่ 26 เซน หลังจากใส่ท่อเยื้องขนาด 5 เซนไปแล้วนะฮะระยะก็จะได้มาตรฐานที่ 30.5 คือแบบนี้เห็นไหมฮะจากผนังถึงจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางคือตรงนี้นะ 30.5 ถึง 31 เซนนะก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับแก้ไขระยะท่อน้ำทิ้งด้วยท่อเยื้องศูนย์ขนาด 5 เซนนะ เพื่อแก้ไขป้องกันแก้ไขปัญหาชักโครกวางไม่ตรงเดือยเซรามิกที่ระยะท่อไม่ถึง 35 ทำให้กดไม่ลงแก้ด้วยวิธีนี้ ขั้นตอนต่อไปก็จะเอาตัว connector ของชักโครก มาใส่นะแล้วก็ติดตั้งกลับก็จบนะครับ สวัสดีครับวันนี้ครับผมจะพามาดูการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะสำหรับการเจาะยึดอุปกรณ์ connector นะซึ่ง connector ตีนเป็ดรุ่นนี้ของ American Standard เป็นแบบสั้นนะ การติดตั้งที่ถูกต้องนะจะต้องทำการเจาะน็อตยึดตัวอุปกรณ์เนี่ยให้แนบกับพื้นมากให้แนบกับพื้นนะก็คือเขาจะมีรูให้2รูคือรูนี้กับรูนี้นะอันนี้เขาให้เจาะ2รูนะแต่เคสนี้เราผ่าสกัดพื้นแก้ไขระยะท่อนะเพื่อให้มันได้ระยะติดตั้ง 30.5 แต่พอเราผ่าเราสกัดพื้นไปเนี่ยเราทำ water plug ไปแล้วเนี่ยปูน ที่เราทำเนี่ยมันเซ็ตตัวไม่พอนะความแข็งแรงมันไม่ได้มันก็เลยเจาะยึดไม่ได้นะพอเจาะยึดไม่ได้เสร็จเราใช้วิธีการนี้เจาะอุปกรณ์ตัวด้านข้างสองฝั่งตัวนี้เจาะเนี่ยแข็งแรงมาก เจาะให้มันแนบกับพื้นให้มากที่สุดแล้วก็ให้มันแข็งแรงที่สุดนะเจาะแล้วก็ตอกพุกใส่แหวนใส่สกรูล็อกไว้เลยนะแล้วก็รอยพวกนี้เราก็เก็บด้วยปูนยาแนวนะเพื่อปิดช่องว่างไม่ให้กลิ่นแก๊สหรือว่าแมลงนะมันเล็ดลอดออกมานะก็คือ อย่าง บางรุ่นบางยี่ห้ออุปกรณ์ connector เขากำหนดไว้แล้วก็บังคับว่าจะต้องเจาะยึดนะถ้าไม่เจาะยึดเนี่ยหนึ่งไม่มีความแข็งแรงมันไม่แนบกับพื้นมีกลิ่นน้ำรั่วซึมนะ ก็ประมาณนี้นะเราใช้วิธีเจาะด้านข้างแทน แบบนี้แบบนี้โดยที่ไม่ได้เจาะรูเพราะว่ามันโดนปูนมันไม่แข็งแรงก็ไม่มีผลกับการใช้งานนะเพราะว่ามันอยู่คนละส่วนกับน้ำที่จะลงมา ในตัวตะเกียงนะมันอยู่คนละส่วนไม่โดนกันก็ไม่มีปัญหานะนี่คือการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ดีที่สุดนะครับ